ยุเข้าไทย 2 ลูกเตรียมแผนรับน้ำท่วมกับทางดร.สุรศรีกิตติมณฑลนะครับ
อืม อืม ครับ
เลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาตินะครับหรือสทนช.
ครับ
ในฐานะรองผู้อำนวยการกองอำนวยการน้ำแห่งชาติหรือกอนช.นะครับ
ครับ
สวัสดีครับท่านเลขาครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณจิรายุคุณชุติภพและผู้ฟังทางบ้านทุกท่านครับ
ครับผม
ครับ พายุที่จะเข้าไทย2ลูกเนี่ยนะครับ ได้มีการพูดคุยกับกรมอุตุหรือว่ามีข้อมูลเบื้องต้นไหมครับว่า
อืมมาจะ
ความรุนแรงมันจะขนาดไหนยังไงครับ
อืม
คือเรียนอย่างนี้ครับว่าทางกรมอุตุนิยมวิทยาและก็ทางสสน.นะครับ
ครับ
อืม
ได้มีการคาดการณ์ก็คือคาดการณ์ว่ามีแนวโน้มน่าจะมีพายุ
ครับ
1-2 ลูกที่อาจ
อืม
ครับ
จะ เข้ามาทางประเทศไทย แต่อย่างไรก็ตามอันนี้คือการคาดการณ์มันต้องไปสถานการณ์ในเรื่องของสภาพอากาศว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรในระยะเวลาใกล้ๆถึงจะตอบได้ครับก็
อืม
อืม
คือว่า
อืม
ทางกรมอุตุนิยมวิทยากับสสน.ก็ขอระยะเวลาที่ติดตามในเรื่องของการก่อตัวพายุใน
อืม อืม
มหาสมุทรแปซิฟิกตรงนี้นะครับ
อืม
สัก 3-5 วันล่วงหน้าก็
อ๋อ
กำหนดได้ว่าทิศทางเนี่ยจะเป็นอย่างไร
จะไปทางไหนอืม
แรง จะเป็นอย่างไรใช่ครับซึ่งณขณะนี้เรียนอย่างนี้ครับว่าถ้าหากเราไปดูในแผนที่อากาศผิวพื้นของทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับเราก็จะเห็นนะครับว่าณขณะนี้เนี่ยใน
ครับ
แปซิฟิกนะครับ
ครับ
ทางตอนล่างของประเทศญี่ปุ่นเนี่ยมันจะก่อตัวอยู่หนึ่งลูกก็คือส่วนของณขณะนี้เป็น
อืม อ่า
depression อยู่นะครับ
อ่า
ครับ
ก็มีทิศทางไปทางตะวันตกเฉียงเหนือ
ครับ
อืม
ซึ่งดูแล้วลูกนี้เนี่ยไม่น่าจะมาทางประเทศไทย
เข้าไทยอืมไม่เข้าอืม
นะครับ แต่ขณะเดียวกันนะครับมันจะมีอีกตัวหนึ่งก็คือณขณะนี้เป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงอยู่ทาง
อืม
ซีกตะวันออกของประเทศฟิลิปปินส์
อ่า
อืม
นะครับตรงนั้นเนี่ยก็ต้องมาดูการพัฒนาตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำของกำลังแรงของอันนี้ด้วยนะครับ
อืม
อืม
การที่ <coughs> การก่อตัวในลักษณะแบบนี้เนี่ยถามว่ามันจะลงมาต่ำหรือมันจะขึ้นไปสูงเนี่ยมันขึ้นอยู่กับความกดอากาศสูงของทางประเทศจีนครับ
อ่า
ครับ
ถ้าสมมติทางความกดอากาศสูงเนี่ยแผ่ลงมากดลงมามากมันก็จะทำทางของพายุเนี่ย
อืม ลงมาต่ำ
ค่อนข้างไปต่ำ
อืม
อืม
ถ้าไปต่ำปุ๊บเนี่ยมันก็มีแนวโน้มที่จะมาทางบ้านเราแต่ถ้าสมมติมันกดมา
อืม
ไม่ได้ต่ำมากมันจะสูงมันก็จะขึ้นไปทางทิศ อาจจะเป็นตะวันตกเฉียงเหนือเข้าขึ้นไปทางประเทศจีนหรือไปทางเวียดนามหรือไปในลักษณะแบบนั้น
อืม
อืม
แต่อย่างไรก็ตามครับเราต้องมีการติดตามอยู่อย่างต่อเนื่องครับและอย่างที่ผมนำเรียนครับว่าทางกรมอุตุนิยมวิทยากับทางสสน.นะครับที่ติดตามประเมินแบบนี้นะครับที่จะประชุมร่วมกับทางสทนช.เนี่ยทุกวัน
อืม ครับ
นะครับในช่วงเช้าก็จะติดตามตรงนี้นะครับแล้วก็อย่างที่ผมนำเรียนครับว่าทั้งสองหน่วยงานก็ยืนยันนะครับว่า
ครับ
มันจะมาเกิดความแม่นยำเนี่ยต้อง 3-5 วันก่อนที่มันจะ
ก่อนที่มันจะ
มาถึงประเทศไทยหรือ
อืม
ครับ
ว่าจะทิศทางเป็นอย่างไรจะรุนแรงอย่างไรตรงนั้นครับ
ครับ
แต่อย่างไรก็ตามนะครับเราก็ต้องเตรียมสถานการณ์รับมือ
อ๋อ
เออ
แบบนี้เอาไว้ก่อนเลย
ครับอืม
นะครับว่ากรณีที่มันจะเข้ามาเพราะฉะนั้นปริมาณฝนปริมาณน้ำก็ต้องมาก
อืม อืม
นะครับ แล้วการบริหารจัดการน้ำเนี่ยคือ ไม่ใช่เป็นการบริหารจัดการเฉพาะหน้าครับมันต้องมีการบริหารจัดการตลอดฤดูมานะครับตั้งแต่ต้นฤดูฝนเลยนะครับ
อืม อ่า นี่แหละสำคัญอืมี
เราม ในเรื่องของ 13 มาตรการรองรับมือฤดูฝนเช่นในเรื่องของมาตรการในการซ่อมบำรุง
ครับ
การชลศาสตร์ต่างๆนะครับที่จะต้องให้พร้อมใช้งานมีการที่จะ ปรับเกณฑ์ในเรื่องของการระบายน้ำอะไรอย่างไรเพราะว่าเราเป็นการคาดการณ์เนี่ยเราทราบพอสมควรนะครับ
ครับ
และปีนี้เนี่ยก็ถือว่าเราจะเป็นรูปแบบใหม่ในระดับหนึ่งเลยนะครับว่า
อืม
ปีนี้เนี่ยมันเป็นปรากฏการณ์ลานิญาเพราะ
อืม
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยเราทราบว่าปรากฏการณ์ลานิญาเนี่ยฝนจะต้องเยอะมากกว่าค่าปกติ
ครับ
ครับ
ณขณะนี้ มากกว่าค่าปกติทั้งประเทศนะครับเฉลี่ยรวมกันแล้วมากกว่าค่าปกติอยู่ 20% ถือว่าไม่ใช่น้อย
โอ้ บวกไป 20%เลยเนี่ยนะอืม
นะครับเนี่ย ใช่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องมีการอ่างเก็บน้ำหรือเขื่อนไหนที่เราดูแล้วว่ามันมีแนวโน้มที่มันจะเต็มหรือมันอาจจะล้นได้เนี่ยตั้งแต่ต้นฤดูเราก็ประเมินเราต้องประเมินคาดการณ์มาแบบนั้นเหมือนกันนะครับเราก็จะมีการที่จะพร่องรองรับไว้ก่อนในระดับหนึ่งเพื่ออะไรครับเพื่อว่าตอนช่วงที่ฝนชุกๆในลักษณะแบบนี้เนี่ยฝนก็ตกพื้นที่ฝนพอฝนตกมันก็ไหลลงไปในสู่แม่น้ำลำคลองแล้วมันก็ไหลลงไปในเขื่อนด้วย
อืม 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 ครับ อืม
ครับ
ฉะนั้นถ้าเขื่อนมันเต็มอยู่เราต้องมาเร่งระบายตอนที่น้ำในแม่น้ำลำคลอง
มันก็จะน้ำเยอะอืม
ด้วย อ้าว
อืม
ไปสมทบกันมันก็เหมือนกับเป็นการที่จะซ้ำเติม ทางด้านใช้น้ำ
ครับ
ที่ประชาชนฉะนั้นอันนี้ปีนี้เนี่ยเราวางแผนแบบนั้นเลยนะครับให้เกิดความรัดกุมในการที่จะทยอยพร่องอะไรยังไงจะเห็นนะครับว่าอย่างเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ณขณะนี้เนี่ย
อืม
ยังสามารถที่มีศักยภาพในเรื่องของการ
อืม
น้ำได้เยอะ
อ่า
ครับ
เลยครับ
เทียบกับปีที่แล้วนี่ป่านนี้เนี่ยแทบจะล้นเขื่อนแล้วเนาะอือหือเออแต่ปีนี้กลับดูเหมือนว่าการระบายออกมาดีนะป่าสักเนี่ยชมเลยอ่าฮะ
นะครับ ครับ
อืม
อ่ะอันนี้ก็คือว่าที่บอกว่า5 วันก่อนที่จะ ตอนนั้นจะแม่นยำที่สุดก็คืออันนั้นมีแผนว่าจะพร่องน้ำรอไหมฮะ
อืม อืม
ณขณะนี้เนี่ยก็คือเรามีการแจ้งเตือนนะครับสำหรับเขื่อนขนาดใหญ่ๆที่มีปริมาณน้ำมากอย่างเช่น
ครับ อืม
อืม
ในภาคตะวันออกเขื่อนอ่างเก็บน้ำหนองปลาไหลอ่างเก็บน้ำบางพระ
อืม
เป็น
อ่าครับ
เนี่ยนะครับ
อ่างเล็กอือหือ
การแจ้งเตือนไปนะครับก็ถือว่าเป็นอ่างขนาดใหญ่ของในพื้นที่ภาคตะวันออกนะครับ
อืม
ครับ
ในส่วนของอ่างเขื่อนอุบลรัตน์อย่างเงี้ยครับถึงแม้ยังจะปริมาณน้ำไม่ได้มีเปอร์เซ็นต์มากนักแต่
อืม อืม
เรา
ขอนแก่น
ในเรื่องของ
อืม
การเขื่อนอุบลรัตน์เนี่ยพฤติกรรมเนี่ยก็คือว่าน้ำมันจะเต็มเร็วเพราะนั้นเนี่ยมันก็ต้องดูในเรื่องของการบริหารจัดการที่ดีนะครับหรือใน พวกอ่างเก็บน้ำแม่งัดนะครับอ่างเก็บน้ำกระเสียวทับตะเหลาพวกนี้ครับ
อืม อ่า
อืม
ก็มีการที่จะแจ้งเตือนออกไปทางกรมชลประทานให้ ดูในเรื่องของการปรับเกณฑ์ในเรื่องของการระบายที่จะรองรับในกรณีที่จะมีฝนหรือมีพายุเข้ามาแม้กระทั่งอ่างเก็บน้ำขนาดกลางขนาดเล็กปีนี้เนี่ยเราก็มีการที่จะสั่งการนะครับว่าให้ระดมที่จะตรวจสอบในเรื่องของความมั่นคงเพราะว่าถ้าเป็นขนาดเล็กแล้วเนี่ยมันเป็นโครงการสำหรับการถ่ายโอนไปยังองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเพราะฉะนั้น
ครับ
หน่วยงานไม่ว่าจะเป็นกรมชลประทานกรมทรัพยากรน้ำที่สร้างแล้วและถ่ายโอนไปอันนี้ก็ต้องไปเป็นพี่เลี้ยงที่จะต้องไปช่วยดูแลให้คำแนะนำว่าปริมาณน้ำในลักษณะแบบนี้และความมั่นคงแข็งแรงของตัวอาคารอ่างเก็บน้ำตัวเขื่อนตรงนี้เนี่ยมันเป็นอย่างไรนะครับเพราะว่าเราต้องดูสถานการณ์ที่น้ำจะเข้ามาอีกตรงนี้ครับ
ครับ
อืม
ในขณะเดียวกันนะครับเราก็มี วางแผนร่วมกันกับทุกหน่วยงานนะครับโดยเฉพาะทางกรมชลประทานนะครับ
ครับ
ในเรื่องของการระบายน้ำเขื่อนเจ้าพระยาที่จะลงมาตรงนี้เนี่ย บูรณาการมาถึงทางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลเลยนะครับ
อืม
ปกติที่กรุงเทพมหานครเนี่ยทาง เราจะกำหนดในเรื่องของศักยภาพสูงสุดที่แม่น้ำเจ้าพระยาที่จะรองรับได้ที่สถานีบางไทรเนี่ยอยู่ที่ 3,500 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับอัตราการไหลตรงนั้นเนี่ยก็เป็นจุดที่เป็นตัวชี้วัดว่าถ้าเกิน
อืม
3,500 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเนี่ยศักยภาพของแม่น้ำเจ้าพระยาที่จะผ่านกรุงเทพมหานครเนี่ยจะรองรับไม่ได้นะครับแต่ปีนี้เรามาคุยกันแล้วเรามากำหนดเกณฑ์อยู่ที่ 3,000 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีครับ
อืม อืม
เพื่อที่จะให้มัน มีความต่างถึง 500 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
อืม
เพื่ออะไรครับเพื่อที่จะกรณีที่ฝนตกในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลจำนวนมากๆครับปีนี้ที่เห็นนะครับว่าฝนตกที่กรุงเทพมหานครเนี่ย
อืม เยอะอืม
เกินกว่าค่าปกติถึง 50 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับเป็น
ครับ
อืม
ปีที่เป็นฝนเยอะมากเพราะนั้นถ้าแม่น้ำเจ้าพระยา เต็มศักยภาพแล้วการที่จะระบายน้ำออกจากชั้นในของกรุงเทพมหานครออกมาก็ยากเพราะว่าแม่น้ำเจ้าพระยาเต็มอยู่ในลักษณะแบบนี้เนี่ยเราก็เลยบริหารจัดการที่จะเชื่อมโยงกันหมดเลยครับตั้งแต่ ชัยนาทลงมาเลยยัน สมุทรปราการเลยนะครับตรงนี้เนี่ยโดยที่เราจะควบคุมน้ำที่จะระบายท้ายเขื่อนเจ้าพระยาเนี่ยให้อยู่ในเกณฑ์ที่จะให้พี่น้อง นอกคันกั้นน้ำที่อยู่ท้ายเขื่อนเจ้าพระยาเนี่ยให้เกิดผลกระทบน้อยที่สุดด้วยแล้วก็มีการที่จะระบายน้ำออกไปทางซ้ายกับทางขวาของเขื่อนเจ้าพระยาตรงนั้นนะครับที่จะไป
ครับ ครับ
ทาง ชัยนาทป่าสักไปทาง มะขามเท่าอู่ทองตรงนี้เนี่ยเพื่อที่ก็ตรงนั้นก็จะต้องคำนึงถึงนะครับว่าทางด้านท้ายน้ำของพื้นที่เหล่านั้นเนี่ยเราก็จะไม่ไปสร้างผลกระทบให้กับพื้นที่เหล่านั้น
ครับ
โดยที่เรามีมาตรการอยู่ครับในเรื่องของการที่จะส่งเสริมการเพาะปลูกในพื้นที่ลุ่มต่ำ
ครับ
นะครับให้เร็วขึ้น
ครับ
ถ้าเก็บเกี่ยวตอนนี้เก็บเกี่ยวไปแล้วครับประมาณ 90% เพราะนั้นจะเก็บ
อ่าเกี่ยวหนี
ครับ
เสร็จ
น้ำไปแล้วว่างั้นอืม
เดือนกันยายนนี้ครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
อืม
ถ้าน้ำมามากๆเราก็จะต้องทำการมีส่วนร่วมกับพี่น้องประชาชนนะครับปีนี้เราจะใช้วิธีการที่จะต้องเข้าไปทำการมีส่วนร่วมกับพี่น้องประชาชนนะครับโดยชลประทานกับทางจังหวัดนะครับแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยลงพื้นที่ที่ไปทำความเข้าใจ
อืม อืม ครับ
ในการจะเอาน้ำเข้าไปในพื้นที่ที่พี่น้องเก็บเกี่ยวแล้วแต่จะไม่เอาเข้าไปในระดับที่จะไม่สร้างผลกระทบ
อืม
ครับ
แล้วเราก็จะมีในเรื่องของการที่จะสร้างเหมือนกับเป็นแรงจูงใจนะ
อืม
ครับ
ครับในขณะที่พี่น้องเกษตรกรเสียสละพื้นที่ที่จะมาเก็บน้ำตรงนี้เนี่ยเราจะมีโครงการส่งเสริมในเรื่องของการปล่อยปลานะครับแล้วก็
อ่า อ๋อ
จะเอาน้ำเหล่านั้นไว้ส่วนหนึ่งไม่ระบายออกทั้งหมดแล้วก็จะส่งเสริม
อืม
ในเรื่องของการ
ปล่อยพันธุ์ปลาก็ไปเลี้ยง
เพาะปลูก
ได้อีก
ฤดูแล้งครับ
อืม อืม
ครับผม
ผมถามให้เห็นภาพนิดหนึ่งฮะอย่างต่อยอดจากที่เป้งถามมาเมื่อสักครู่เนี่ยว่าสมมติมีพายุลูกหนึ่งเข้ามาเนี่ยนะครับในเขื่อนเทละเขื่อนที่บอกว่าพายุเข้ามาเดี๋ยวฝนมันตกแน่นะเราจะต้องใช้เวลานานไหมครับในการที่จะพร่องน้ำออกมาเพื่อที่จะรับน้ำใหม่ที่เข้ามาสักกี่วันครับ
อืม
ต่อเขื่อนหนึ่งเนี่ยนะฮะ
ผมเรียนอย่างนี้ครับว่าณขณะนี้เนี่ยเขื่อนแต่ละเขื่อนเนี่ยเราค่อนข้างที่จะพร่องเตรียมไว้ในระดับหนึ่งอยู่แล้วอย่างที่บอกครับว่าเขื่อนภูมิพลเขื่อนสิริกิติ์นะครับยังสามารถที่รองรับน้ำได้อยู่ที่ประมาณ
อืม
8,000 ล้านลูกบาศก์เมตรเลยนะครับ
อืม
ครับ
ก็ถือว่ายังรองรับได้อีกจำนวนมากเลยครับเพราะฉะนั้นก็เราวางแผนค่อนข้างที่จะ รัดกุมนะครับในการที่จะ ติดตามตรงนี้แล้วก็จะบริหารจัดการให้ หลักการก็คือว่าจะต้องให้เกิดผลกระทบในฤดูฝนในเรื่องของอุทกภัยหรือน้ำท่วมหรือน้ำไหลหลากอะไรตรงนี้เนี่ยกับพี่น้องประชาชนให้น้อยที่สุดแล้วเราจะต้องทำยังไงที่จะต้องเก็บน้ำเอาไว้ใช้ในฤดูแล้งให้พี่น้องประชาชนได้ใช้ได้มากที่สุดอันนี้คือเป็นหลักการที่เราต้องทำโดยท่าน
ครับ
รองนายกรัฐมนตรีท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับท่านก็กำชับมากเลยนะครับว่าอย่าไประบายน้ำหมดต้องเก็บน้ำเอาไว้นะครับในลักษณะที่ถ้าพื้นที่สูงก็อาจจะต้องขอความร่วมมือกับทางกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยใช้ในเครื่องสูบน้ำนะครับระยะไกลจากพื้นที่ต่ำไปเก็บน้ำไว้ในพื้นที่สูงเพื่อที่จะในฤดูแล้งจะได้มีน้ำให้กับพี่น้องประชาชนได้ใช้อย่างเต็มที่ครับ
ครับผม โอเคครับก็น่าจะครบถ้วนนะครับขอบคุณมากนะครับท่านสุรศรีครับ
ครับผม
ครับผมครับครับ
ขอบคุณครับ ครับผม
ครับ
สวัสดีครับ ขอบคุณครับ
ครับผม
พร่องเยอะไม่ท่วม